สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับซึ่งเป็นช่องที่นำเสนอเหรียญรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระพุทธเหรียญครูบาอาจารย์เหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับธนบัตรหรือสแตมป์เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับโดยช่องเสน่ห์พระเหรียญจะนำข้อมูลข่าวสารต่างๆมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันในทุกวันนะครับซึ่ง จะมีราคา มูลค่าของเหรียญหรือเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าหลายๆล้านนะครับ มาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมรับฟัง ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญต่างๆนะครับที่มีมูลค่าสูงนะครับหากท่านใดมีสะสมไว้ก็อาจจะสามารถเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ในเบื้องต้นในช่วงแรกนะครับก็ทางช่องเสน่ห์พระเหรียญก็จะนำเหรียญต่างประเทศนะครับมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันเป็นเบื้องต้นก่อนว่าเหรียญแต่ละประเทศนั้นมีการออกแบบการจัดสร้างรูปลักษณ์รูปทรงลวดลายต่างๆบนเหรียญเป็นอย่างไรนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เห็นรูปทรงรูปลักษณ์ของเหรียญต่างประเทศในแต่ละประเทศว่ามีรูปแบบอย่างไรนะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านด้วยนะครับ ในช่วงสุดท้ายนะครับก็จะมี รูปเหรียญของต่างประเทศนะครับที่มีมูลค่าสูงถึง หกแสนกว่าบาทนะครับ หกแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยสิบแปด บาท แปดสิบแปด สตางค์นะครับ ซึ่งมีการซื้อขายกันจริงเมื่อวันที่สามพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ก็จะนำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ในเบื้องต้นนี้ก็มาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับเหรียญนี้ก็มีรูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับผลิตเมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นเหรียญที่มีออกการออกแบบที่สวยงามครับเป็นน่าจะเป็นสัตว์ในเทพนิยายนะครับ เหรียญแรกนะครับ สวยงาม ต่อไปเหรียญที่สองนะครับเหรียญที่สองก็เป็นบุคคลสำคัญนะครับเป็นบุคคลสำคัญที่อยู่บนพื้นเหรียญนี้นะครับ ผลิตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ รูปลักษณ์ที่แปลกตาออกไปนะครับสำหรับท่านผู้ชมบางท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ เหรียญขนาดเล็ก ด้านหลังของเหรียญผลิต เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ หนึ่งเซนนะครับ ราคา หนึ่งเซน แคนาดานะครับ ประเทศแคนาดา เหรียญนี้ เหรียญต่อไปนะครับ โห นี้ออกแบบสวยงามนะครับ เหรียญนี้ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ สำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ เป็นเหรียญขนาดเล็ก อันนี้อีกด้านหนึ่งครับ นะครับ ดูแปลกหูแปลกตาดีสำหรับเหรียญต่างประเทศ ซึ่งไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็น อันนี้เป็นเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป อันนี้ ผลิตเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ สำหรับเหรียญนี้ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญต่อไปนะครับ อันนี้มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ผลิตเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ สำหรับเหรียญนี้ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็เหรียญพวกนี้ยังไม่มีราคาสูงมากเท่าไหร่นักนะครับ ซึ่งก็ ยังคงเก็บสะสมไว้อยู่นะครับ หลายเหรียญเหมือนกัน ก็เก็บไว้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป อันนี้ผลิตเมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด นะครับ สองพันสิบเอ็ด เป็นเหรียญขนาดเล็กครับ ด้านหน้านะครับ เหรียญต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเก่าครับ ผลิตเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ เหรียญนี้ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ท่านใดมีเหรียญอยู่ที่บ้านก็สามารถส่งมาให้ทางไลน์ของช่องเสน่ห์พระเหรียญเพื่อ อา สอบถามข้อมูลต่างๆได้นะครับ ถามมูลค่าหรือ อาไม่รู้ว่าเป็นเหรียญของประเทศอะไรก็สามารถส่งรูปมาให้เราดูได้นะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญสุดท้าย อันนี้เป็นเหรียญขนาดเล็กสีเงินครับ ผลิตเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เหรียญนี้ รูปลักษณ์สวยงามแตกต่างกันไปนะครับ ก็ ครบแล้วนะครับที่นำเหรียญบางส่วนของต่างประเทศนะครับ มาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน เพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ได้เห็นเหรียญแต่ละประเทศซึ่งออกแบบแตกต่างกันออกไปนะครับ สำหรับ ท้ายนี้นะครับ ก็จะนำเหรียญที่มีมูลค่าถึง หกแสน ห้าหมื่นหกพัน ห้าร้อยสิบแปด บาท แปดสิบแปด สตางค์นะครับ ซึ่งขายเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ก็ เป็นเหรียญของ ประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นเหรียญทองคำนะครับ เป็นเหรียญทองคำ ประเทศออสเตรเลีย หนึ่งออนซ์นะครับ ซึ่ง ผลิตที่โรงกษาปณ์เมืองเพิร์ธนะครับ เมืองเพิร์ธ เป็นเหรียญทองคำ มีขนาดหนึ่ง หนึ่งออนซ์นะครับ เป็นเหรียญจิงโจ้นะครับ เป็นเหรียญจิงโจ้ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง หกแสนห้าหมื่น หกพัน ห้าร้อยสิบแปด บาท แปดสิบแปด สตางค์นะครับ ก็ มีรูปร่างรูปทรงรูปแบบเป็นแบบดังรูปนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับ ซึ่งหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ